สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยการงานแล้วก็การเงินของชาวราศีมีนนะคะ ลัคนามีน ในเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาถึง สิบสอง เมษายน อันนี้หมอมีนอ่านทางโหราศาสตร์ไทยก็คือทางสุริยปฏิทินไทย วันที่นะคะ หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วเนาะ เอ่อ แล้วก็อธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาเลย ถ้าคุณไปผูกดวงอยู่ลัคนามีนก็ดูได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนดวงที่วางอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ดวงคุณโดยตรง มันคงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอน หมอมินอยากให้คุณดูแค่เป็นแนวทาง เป็นแง่คิด จะดีที่สุด ถ้าพูดถึงความรักไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ เอ่อ หมอพูดนิดนึงนะ ราศีมีนมีดาวประจำตัวนะคะ เป็นดาวพฤหัสเหมือนราศีธนูเลย ดาวประจำตัวนะคะ ตรงนี้ หมอพูดเลยว่าราศีมีนไพ่พระขึ้นมานะคะ ไพ่พระสังฆราชขึ้นมาด้วย อ่า ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่าชาวราศีมีนเป็นคนมี มีบุญกุศลในทางธรรมะ มีบุญบารมีเพื่อสะสมบุญ ไพ่ตรงนี้นะคะ มันอาจจะต้องมีอุปสรรคมีปัญหาเพื่อให้เราได้เกิดบุญบารมี และทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะ ที่ผ่านมาโดนคนทรยศหักหลัง ความรักก็โดนแทงข้างหลัง เห็นไหมคะ สิบดาบนะคะ ตรงนี้แล้วก็เหนื่อยสะสมมานาน The Judgment นะคะ เป็นไพ่บุญธรรมกรรมแต่ง ใครทำไม่ดีเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองนะคะ ตรงนี้หมอมินพูดเลยว่าดวงชะตาคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคอยเกื้อหนุน เพราะคุณเป็นคนใจบุญนะคะ มีวาสนาชอบสวดมนต์ไหว้พระบุญเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นทำให้เราประสบความสำเร็จ ตรงนี้หมอไม่ได้บอกว่าต้องไหว้พระสวดมนต์แล้วไม่ทำอะไรไม่ใช่นะคะ คุณเป็นคนขยัน เห็นไหมคะ จติกเป็นคนวางแผนมีระเบียบแบบแผนเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บวกผสมผลบุญกุศลจะหนุนนำให้เราประสบความสำเร็จ ให้เราผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา ถ้าท่านไหนมีเกี่ยวกับคดีตรงนี้ ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกต้องทางกฎหมายและศีลธรรม มันจะสิ้นสุดนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมตรงนี้นะคะ หรือผลงานต่างๆที่รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันติดขัดมีปัญหา มันถึงเวลาแล้ว ที่ The Sun ผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะได้เห็นคุณนะคะ เห็นคุณเห็นค่าดาวที่เด่นเนาะ นะ เห็นคุณงามความดีประสบความสำเร็จ บุญก็เกื้อหนุนให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาดวงชะตาได้ปรับเปลี่ยนนะคะ หมออ่านตามไพ่นะคะ ดวงชะตาปรับเปลี่ยน แต่หมอขอพูดนิดนึงนะ ปรับมากปรับน้อย ดีมากดีน้อย มันขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละท่าน ต้นทุนไม่เหมือนกัน ต้นบุญก็ไม่เหมือนกันถูกไหมคะ ความพยายามทุกคนก็แตกต่างกัน แต่แน่นอนละมันมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์หมอมินว่าคุณจะได้ มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนแน่นอนนะคะได้เปลี่ยนเช่นบางคนโยกย้ายสมมุตินะคะงานสาขานี้ไปสาขานั้นหรือบางคนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะตรงนี้ออกมาเพื่อเริ่มต้นใหม่บางคนมองหาโอกาสให้ตัวเองมีงานที่หนึ่งก็มีงานที่สอง นะคะบางคนมีงานประจำอาจจะมองหา งานงานจ็อบนะคะตรงนี้มีโอกาสมองถึงงานเกี่ยวกับต่างประเทศบางคนค้าขายออนไลน์หมอมินว่าคุณเริ่มต้นใหม่ๆหนึ่งเหรียญ มีโชคลาภนะคะหรือ มีโอกาสทางการเงินนะคะมีคนหยิบยื่นหรือมือจากพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจ นะคะ ให้มีคนให้โอกาสเราแล้วคุณก็รับไว้ควีนถือเหรียญเป็นคนที่มั่นคงทางการเงินการทองตรงนี้หมอบอกเลยนะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะถามว่าดีไหมหมอก็ต้องตอบไปตามไพ่ของหมอนะคะ อ่ามันดีนะคะแต่หมออยากบอกนิดนึงว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะคะหมอมินอ่านตามไพ่แต่ว่าดีสำหรับคนที่มีประสบการณ์เช่นบางท่านนะคะมีประสบการณ์ผ่านการหล่อหลอมผ่านอะไรมาเยอะ นะคะตรงนี้มันมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ตรงนี้ นะแต่ถ้าท่านไหนที่อ๋อเป็นการเริ่มต้นใหม่หมอบอกว่าดีนะแต่คุณก็ต้องรู้ว่า นะคะตามความเป็นจริงนะคะต้องมีประสบการณ์ นะคะต้องมองตลาดมองทิศทางทางการทำมาหากินตรงนี้ด้วยนะคะแต่มันดีมากดีน้อยมันขึ้นอยู่กับใครที่มีประสบการณ์ผ่านการหล่อหลอม The Star หมอมินบอกเลยดวงดาวนะคะแห่งความฝันไม่ได้ฝันลมๆแล้งๆนะคะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถแถมบวกบุญเกื้อหนุนได้ด้วย The Sun เป็นไพ่ในอนาคตจะประสบความสำเร็จนะคะด้วยความสามารถของเราแถมผู้หลักผู้ใหญ่ก็เกื้อหนุนนะคะบุญก็นำพานะคะมีโอกาสผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีของคุณ ท่านไหนที่ทำอะไรมาเนิ่นนานแล้วผ่านประสบการณ์นะคะเรียนรู้และต่อยอดให้กับตัวเองนั่นแหละค่ะมีชื่อเสียงมีความโดดเด่นมากขึ้น นะโดยเฉพาะคนที่ทำงานออนไลน์จะมีคนที่ติดตามมากขึ้นนะคะในแสงสีเสียงเป็นดารานักร้องยูทูบเบอร์ หรือในโดดเด่นในสังคมที่ทำงานของคุณนะคะที่คุณเก่งมีความสามารถต่อยอดให้ตัวเองหมอมินว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จงานราชการถึงเวลาที่ต้อง ปรับต้องเปลี่ยนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสนะคะตรงนี้บางคนสอบแข่งขันรับราชการมีโอกาสนะคะที่ประสบความสำเร็จเนาะไพ่มันขึ้นมาดีต่างประเทศต่างชาติก็เช่นกันมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ อ่ะมาดู ความรักกันบ้าง ความรักที่ผ่านมานะคะหมอขอดูนิดนึงนะ บางคนอาจจะคุยกับธนูลัคนาธนูตุลลัคนาตุลพฤษภลัคนาพฤษภ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันย์พฤษภมังกรกุมลัคนากุมนะคะ หมอไม่รู้ว่ามีใครมาง้อคุณไนท์ถือถ้วยขึ้น หนึ่งถ้วยนะคะ ไนท์ถือดาบนี่ธาตุลมนะคะเป็นกุมเมถุนนะ เจ็ดไม้เท้า The Moon ชาวมีนลัคนามีนสิบดาบขึ้นมาสองรอบแล้วนะคะตรงนี้นะ อ่าสี่เหรียญ หกไม้เท้า แปดถ้วยสิบถ้วย หกถ้วยนะคะ ตรงนี้สี่ถ้วย ที่ผ่านมาความรักบางคน นะคะ อาจจะอยู่กับเขาคาดหวังที่จะเป็นอนาคต คาดหวังที่จะอยู่กับเป็นครอบครัว หรือไม่ก็อยู่เป็นครอบครัวแล้ว หมอมินว่าเขาดึงใคร คนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ ความรักนี้คุณไม่ได้ ไม่ได้ถูกจัดการที่เอาใจใส่ดูแลให้มันดี เพราะว่าคุณทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันไม่ได้ดั่งใจที่เราคิดคาดหวัง เรารักเขามากกว่าเขารักเรานะคะ สี่ถ้วยเนี่ย เราไม่ว่าเราจะให้อะไรเขา เขาก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจเรา ความสัมพันธ์บางคนอาจจะแตกต่างกัน หกถ้วยอาจจะเป็นคนที่อายุที่แตกต่าง หรือหน้าตาทางสังคมนะคะ ตรงนี้หมอมินว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันเหมือนไม่ถูกรัก ไม่ถูกใส่ใจ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะมูฟออกมาจากความสัมพันธ์นี้ หรือคุณใช้เวลากับคนนี้มานานแล้วเขาก็ไม่เคยชัดเจนกับคุณ The Moon เนี่ยเป็นสถานะคลุมเครือ ไม่ชัดเจนหรือความลับเยอะ คุณเหนื่อยสะสมตรงนี้มาเยอะนะคะ หมอมินว่าคุณพยายามที่จะ มูฟออกมา แต่เขาก็วนเวียนอยู่กับคุณ หมอไม่รู้นะว่าสิ่งเดิมๆเก่าๆจะวนกลับมาไหม เพราะไพ่ไนท์ถือถ้วยนี่เป็นคนที่จะวนกลับมาหาคุณ นาเจ็ดไม้เท้าเป็นความรักที่คุณเริ่มนิ่งเริ่มมีกำแพงต่อกัน หรือไม่ก็เริ่มเงียบหรือถูกบล็อกก็ได้นะ ไนท์ถือดาบเนี่ยบางคนมันเป็นสภาวะที่อารมณ์เหวี่ยงวีนใส่กันความไม่เข้าใจก็ได้ มันไม่ใช่มือที่สามเสมอไปนะคะ คุณเคยรอนะสองไม้เท้ารอคนเก่า รอคนไกล รอคนที่ห่างไป แต่ความสัมพันธ์นี้มันมันเหมือนยิ่งรอมันก็ยิ่งห่างออกไป แต่หมอไม่รู้ว่ามีคนคอยดูคุณอยู่ห่างๆไหมตรงนี้นะคะ มาดูกันปัจจุบันดีกว่า ปัจจุบันคนที่คนโสดนะคะ ตัวตนเขาเป็นยังไง หรือคนที่คุณคบคนคุยเขาเป็นยังไงบ้าง มาส่องดูกันนะคะ หกถ้วยมีสิ่งเก่าๆจริงๆด้วย ของชาวราศีมีนอยากจะกลับมาหาคุณนะคะ ใบแรกเลย สองถ้วยนะคะ มีคนที่เสียดายคุณเป็นสิ่งเก่าๆ อยากจะวนกลับมา หมอไม่รู้นะ เขาอยากขอโอกาสคุณ แล้วก็อยากได้โอกาสจากคุณด้วยนะคะ ตรงนี้ คนที่สี่ดาบ คนที่เงียบไป คนที่เคยนิ่งใส่คุณ หรือคนที่ไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึง นะคะ เขาไม่ยอมปล่อยคุณไปโดเวอร์ เป็นคนที่ มันหมายถึงว่าการไปเรียนรู้โลกใบใหม่ที่ไม่มีคุณ กลับกลายเป็นการตกตะกอนความคิดของเขา คุณตื่นรู้แล้วนะคะ Judgment เนี่ย เหมือนคุณอยากได้ความสุขคุณดูนะคะ คนเราไม่ได้อยากมีความรักแล้วมันทุกข์ใจ ณ ตอนนี้มันเหมือนคุณ move แล้วนะคะ หกไม้เท้า move จากตรงนี้ที่มันทำให้เราทุกข์ใจ จัติกเป็นการตัดสินใจคุณ นะคะ มันไม่ใช่แบบ โอ๊ย ฉันใช้อารมณ์ตัดสินใจไปดีกว่า ไม่ใช่ค่ะ คุณคิดและทบทวนมาดีแล้ว ความสัมพันธ์สิบดาบมันเหนื่อยมานานสะสมมาเยอะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดใจ หรือบางกรณีมีคนใหม่ แล้วมีคนเก่าวนกลับมาคุณมีเรื่องต้องตัดสินใจด้วยนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ Judgment เป็นไพ่ของการตื่นรู้ นะคะ ของคุณด้วยนะ แล้วคุณตื่นรู้ เขาก็เพิ่งตื่นเหมือนกัน คิดอะไรทบทวนอะไรตกตะกอนความคิด หมอมินว่าอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์คุณอีก เนี่ยค่ะ กลับมาเลือกคุณ กลับมาคิงถือดาบนะ อยากจะชัดเจนนะคุณ ทำมาแล้วกลับมาเพื่อปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างนะคะ แปดไม้เท้ามีการสื่อสารมาของคนเดิมๆนะคะ พฤษภลัคนาพฤษภเนาะ ลินถือถ้วยหมอไม่รู้ว่าใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้ด้วย เด็กถือเหรียญ หกดาบ อ่ะมาดูคนโสดก่อนเนาะ คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่อายุที่แตกต่างคุณนะคะ อายุที่แตกต่าง หน้าตาทางสังคมก็ได้นะคะ หรือความห่างไกลต่างอายุต่างศาสนาได้ด้วย แล้วก็นะคะอาจจะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคัดกรองคนที่ใช่ให้คุณนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าไม่ใช่เนี่ยท่านจะให้เฟดตัวจากคุณไป หมอนะคะหมอพูดเลยว่าชาวราศีมีนเป็นคนชอบสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ตรงนี้ The Empress ถ้าท่านชายจะเจอผู้หญิงที่อายุมากกว่าคุณหรือ พ่อม่ายแม่ม่ายหรือไม่ก็อายุที่ ถ้าอายุน้อยกว่าคุณแปลว่าคนนี้มีพร้อมทุกอย่างนะคะ การเงินการงานมีอะไรที่มั่นคงแล้ว และมีความรักความอบอุ่นให้คุณด้วยนะคะ ตรงนี้นะ The World อาจจะเป็นคนที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆ หรือเป็นคนที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศต่างชาติ หรือคนไทยเราเนี่ยแหละได้ด้วยนะ ที่เป็นคนทำงานในองค์กรต่างประเทศ นะคะสองถ้วยเป็นความรักที่คุณกับเขารู้สึกดีต่อกัน นะเป็นการพูดเป็นการคุยเป็นการเริ่มต้นศึกษากันไป แล้วบางคนมีคนเดิมๆนะคะ กลับมาพูดกลับมาคุย อยากกลับมาขอโอกาสคุณนะ กลับมาคราวนี้เหมือนเขาตกตะกอนความคิด นะคะอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณอีก คนที่ทำให้คุณเจ็บก็ได้นะ หรือเป็นคนที่เคยนิ่งไปหรืออายุที่แตกต่างกับคุณก็ได้นะคะ อืม หมอมินว่าเขาเสียดายคุณเขายังคิดถึง เหมือนเขาอยากขอโอกาสคุณแล้วอยากให้คุณรับไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ เป็นคนที่เคย move on จากการห่างกันมา หรือเป็นคนที่เคยขัดแย้งกันได้ด้วย มีปัญหาเรื่องคำพูดคำจานะคะ อยากจะกลับมาปรับมาจูนเพื่อคุณ ทีนี้หมอมินขอดูความรักในเดือนตุลาบ้างของชาวราศีมีนนะคะ ใบแรกเลยหกถ้วยอ่ะ มีสิ่งเก่าๆนะคะ อยากจะวนกลับมาขอโอกาสคุณด้วยนะ เขาจะทักทายกลับมานะคะ มาพูดมาคุยนะ ไพ่มันเด่นเลยอะ คนที่อาจจะเคยอยู่กับคุณเป็นสถานะแฟน พูดเรื่องอนาคตด้วยกันแล้ว หรือไม่ก็เคยเป็นสถานะครอบครัวแล้ว นะคะ เหมือนคนที่ตื่นรู้ เหมือนคนที่เรียนรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง กรณีบางคนอาจจะเป็นคนที่เคยใจร้อนหัวร้อนใส่กัน ได้วนกลับมาพูดมาคุยนะคะ ได้สื่อสาร ได้เริ่มต้นใหม่กลับมาคราวนี้จะนิ่งจะเย็นลงสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องคำพูดคำจานะคะ อืม หนึ่งไม้เท้านะคะ สิบไม้เท้าแต่กำแพงคุณสูงมากๆเลยเนาะบางท่านนะคะ คุณอยากได้คนที่ชัดเจนคนที่ใช่จริงๆถ้ากลับมานะคะเขาต้องได้นะคะตามที่เราคิดไว้ให้และได้รับพอๆกันเป็นความรักที่เท่าเทียมหรือมาตรฐานที่คุณตั้งไว้เพราะที่ผ่านมาคุณเคยทุ่มเทมาเยอะแล้วเราก็เหนื่อยมามากเราให้ใจเยอะเราเลยเจ็บเยอะเราพังเยอะนะคะถ้ากลับมาคราวนี้คุณต้องได้รับความยุติธรรมถ้าอย่างนั้นคุณจะเหมือนเห็นไหมคะที่เขาปล่อยนกไปเนี่ยปล่อยไปเลยคุณไม่เอาละคุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจนความรักต้องเท่าเทียมนะคะต้องดูแลเอาใจใส่เราดีเหมือนที่เราเคยดูแลตรงนี้นะคะแต่ถ้าคนโสดล่ะอ่านะคะคิงถือถ้วยนะคะไนท์ถือถ้วยหนึ่งถ้วยนะคะเอ่อนะคะคนโสดนะคะหมอพูดเลยนะคนโสดหนึ่งหมอไม่อยากให้คุณเรีบเอ่อเร่งรีบในความสัมพันธ์นี้นะไนท์ถือไม้เท้ากับแปดไม้เท้าขึ้นมามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะคุยกับคุณนะคะมากเลยทั้งเช้าเที่ยงเย็นเจอกันหรือคุยกันไม่เท่าไหร่มันก็จะแบบไปไวเกินไปหมอมินอยากให้คุณนะคะค่อยๆศึกษาบ่มเพาะให้ได้เรียนรู้เข้ากับเราเป็นยังไงรู้ที่มาที่ไปก่อนนะคะตรงนี้นะแต่มีโอกาสได้เริ่มต้นดีลกับคนใหม่ๆอาจจะมาทางสายเพื่อนทางสายงานได้ด้วยนะคะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนนี้เป็นคนโปรไฟล์ดีบุคลิกดีเป็นคนโดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะได้เริ่มต้นคุยนะคะตรงนี้หมอมินอยากให้คุณค่อยๆศึกษากันไปถ้าคนโสดแต่ถ้าบางท่านที่มีประเด็นหมอมินว่ามีคนกลับมาในความสัมพันธ์คุณแล้วนะคะหรือมีโอกาสได้วนกลับมานะคะแต่คุณไม่ได้เหมือนเดิมเท่าไหร่คุณต้องการความยุติธรรมเพราะที่ผ่านมาสิบดาบคุณเหนื่อยมาเยอะนะคะกับคนคนนี้ทีนี้หมอมินขอคุยเรื่องงานกับเงินนะคะการเงินกับการงานของชาวราศีมีนลัคนามีนแปดเหรียญนะคะเงินทองเริ่มมีเก็บมากขึ้นคุณอยากเก็บเงินได้มากขึ้นหรือกำลังวางแผนจะทำธุรกิจนะคะวางแผนที่จะเก็บเงินนะคะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะตรงนี้นะ Strength นะคะเป็นภาวะที่ถามว่าเหนื่อยไหมหมอก็ต้องตอบคุณตรงๆ Strength นี่เหนื่อยเหนื่อยแต่คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะตรงนี้นะสี่ไม้เท้าบางคนอาจจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆจริงๆด้วยกับครอบครัวหรือสี่ไม้เท้าเกี่ยวกับราชการรัฐวิสาหกิจนะคะตรงนี้นะแปดไม้เท้าเป็นการสื่อสารเป็นการพูดการคุยนะคะมีโอกาสเข้ามามีโอกาสได้บางคนอาจจะร่วมหุ้นลงทุนกับคนรักหรือ partner หุ้นส่วนได้หมดนะคะเป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณเพื่อนคนรักได้ด้วยสามเหรียญนะคะงานออนไลน์งานค้างานขายหรือสามเหรียญมีคนที่จะได้เงินตกเบิกอะไรบางอย่าง Wheel of Fortune นะคะโชคชะตามาแล้วนะคะตรงนี้นะเกี่ยวกับเกี่ยวกับอสังหา นะคะ โอ้ยสิบเหรียญหมอมินว่าบางคนรอขายที่ขายทางมีโอกาสนะคะ ตรงนี้นะสิบเหรียญขึ้นมาเลย สี่เหรียญหมอมินว่าคุณอยากจะเก็บเงินรัดเข็มขัดมากขึ้นวางแผนการเงินดีกว่าแต่ก่อน เพราะที่ผ่านมาถ้าสี่เหรียญแปลว่าอาจจะเคยหมุนเงินนะคะ เงินรายจ่ายออกเยอะนะหมอพูดเลยนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย แต่ตอนนี้หมอมินว่ามันจะเริ่มดีขึ้น คุณจะวางแผนการเก็บเงินได้มากขึ้นนะคะ อะไรที่มันไม่จำเป็นคุณก็ไม่อยากใช้นะคะอ่ะพุยเหรียญมีโอกาสทางการเงินที่มั่นคงนะคะ ตรงนี้คุณเป็นนักธุรกิจหมอมินว่าคุณประสบความสำเร็จเก้าเหรียญนะคะ เป็นการมีเงินมีโชคมีลาภนะคะหกไม่เท่ากันมองอนาคตไปข้างหน้า Chariot เป็นรถศึกถามว่าเหนื่อยไหมมันก็ต้องเหนื่อยแต่สู้เอาอยู่นะคะ บางท่านมีโอกาสเดินทางไกลนะคะหนึ่งเหรียญหมอมินว่ามีโชคจริงๆด้วย หรือมีโอกาสทางการเงินที่คุณใครสักคนหยิบยื่นโอกาสให้นะคะ ตรงนี้ Justice รอเงินประกันรอเงินอะไรบางอย่างนะคะ มีโอกาสได้นะคะ ตรงนี้นะไพ่มันขึ้นนะคะบางคนก็รอเอกสารหรือวีซ่าที่จะเดินทางไกลมีโอกาสผ่านนะคะ ตรงนี้รอสอบแข่งขันก็ประสบความสำเร็จไพ่ตรงนี้นะคะ ได้เซ็นสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะรอเงินรอเซ็นบางอย่างเนี่ยมีโอกาส โอ้ยน่านะความสำเร็จมาเลยสามถ้วยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องการงานมันจะดี คุณเป็นคนมีเซนส์เนาะเป็นคนมีลางสังหรณ์เนาะนะคะ เป็นหมอดูเป็นผู้รู้ได้ด้วยนะ ช่วงนี้อ่านะคะโอ้ย The Sun เนี่ยไพ่ปิดจ็อบเลย หมอมินพูดเลยนะคะ บางท่านนะคะ มีโอกาสมีโชคลาภลองไปปล่อยปลาหน้าเขียงดูนะ ตรงนี้ได้เสริมดวงนะคะ ตรงนี้ปล่อยปลาหน้าเขียงและส่วนบุญกุศลหมอพูดเลยว่าชาวราศีมีนไม่ต้องไปบอกเขา เพราะเขาเป็นคนสร้างบุญอยู่แล้วทำบุญดีอยู่แล้ว สวดมนต์ไหว้พระดูแลคุณพ่อคุณแม่กตัญญูอยู่แล้วอันเนี้ยนะคะ แล้วก็ไปถวายน้ำดื่มนะคะ ตรงนี้นะไพ่มันขึ้นมาออกในโทนที่ดีมากๆ มีโอกาสมีโชคมีลาภมีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินคุณ เริ่มต้นปรับเปลี่ยนในดวงชะตาดี มีโอกาสได้เปลี่ยนรถคันใหม่บางคนนะคะ อะไรที่คุณทำมาเนิ่นนานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลย ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ดาวการเงินก็ดีนะคะ ดาวอาทิตย์ก็เด่นนะ ตรงนี้นะอ่าหมอขอไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่านะคะที่ผ่านมาให้มันจบไปเนาะใครทำไม่ดีคิดร้ายก็แพ้ภัยตัวเอง ดวงชะตาปรับเปลี่ยนไปในโทนที่ดีนะคะ ขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำดีกว่า ราศีมีน The Empress ความอุดมสมบูรณ์นะการเงินการทองมั่นคงหมอมินว่าคุณรักตัวเองมากขึ้นถ้าความรักคุณเจ็บมาเยอะ อย่าลืมนะคะ The Empress เนี่ยเป็นความรักที่คุณทุ่มเท ให้ใจให้เงินให้ทรัพย์ให้ความรู้สึกดีๆความซื่อสัตย์ของคุณ และแล้วคุณก็เหมือนตีกลับมาว่าเอ๊ะเราให้มาเยอะ เราต้องรักตัวเอง คุณนั่งบนบัลลังก์ของคุณแล้วนะ หมอมินว่าคุณไม่ตามใครแล้ว ถ้าเขารักเราเขาต้องซื่อสัตย์และจริงใจศีลเสมอเราด้วยนะคะ ตรงนี้ความเสียสละต้องพอๆกันถ้าอย่างนั้นคุณไม่เอาอะ นะคะ หมอมินว่ามีคนมาง้อคุณจริงด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดมีคนเข้ามานะคะ หมอมินขอแนะนำให้ค่อยศึกษากันไปอะเนาะ Temperance มีคนอยากจะกลับมาปรับมาจูนเข้าหาคุณ ควีนดาบเนาะ ที่ผ่านมาเหนื่อยมาเยอะ หมอมินว่าคุณ move ไปข้างหน้าแล้วจริงด้วยคุณอยากได้ความรักที่ซื่อสัตย์ศีลเสมอเรา ถ้าใครไม่ซื่อสัตย์ศีลไม่เสมอเราหมอมินว่า นะคะ สิ่งที่ท่านจะไม่ให้เขาอยู่กับคุณหรอกค่ะ เขาจะเฟดตัวไปจากคุณ นะคะ คุณชัดเจนกับตัวเองแล้ว อะไรที่มันไม่ใช่คุณจะตัดไปรักตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้น ส่วนการงานนะคะ หมอมินว่าเป็นการเดินหน้าของคุณ ค่อย คืองานน่ะมันเหมือนการเริ่มต้นแต่มันมีบันไดขั้นนะคะ สอง สาม สี่ ด้วยความสามารถลงทุนลงแรง แล้วเราก็ นะคะ หาข้อมูลอยู่ตลอดเวลาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงนะคะ นำสู่สิ่งที่ดีมาให้คุณ คุณถือเงินอยู่ในตัว มั่นคงนะคะ หมอบอกเลย แล้วนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เกื้อหนุนและฐานบุญคุณดีด้วย ขอบคุณมากมายค่ะชาวราศีมีนลัคนามีน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมีนทำคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ